เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็จะมารีวิวนาฬิกานะครับ ผมสั่งช่วง flash sale มานะครับ จากราคา 400-500 นะครับลดเหลือ 265 บาทนะครับ ตอนนี้กล่องมาถึงแล้ว เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันจะหน้าตาเป็นอย่างไร โอเค อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ เขียนด้วยว่าอย่าลืมรีวิวดีมีส่วนลด โอ้โห มีการบังคับให้เรารีวิวดีด้วยนะครับ รีวิวคอมเมนต์พร้อมแบบแนบรูปและวิดีโอสินค้าเพื่อรับ coin โอ้โห แต่ไม่เป็นไร ดีก็จะบอกว่าดี แต่ถ้าไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ อันนี้แผ่นแรกนะครับ มีการแผ่นแรกก็เปิดมาก็ ให้เรารีวิวให้ดีด้วยนะครับ โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวกล่องกระดาษออกไปเนาะ เดี๋ยวโฟกัสก่อนปึ๊บ อันนี้ผมรีวิวที่ร้านกลางนา Coffee Curve นะครับ ก็เป็นโต๊ะทำงานของผม อุ้ย เนี่ยมันปะมาอย่างเงี้ย เนี่ยสติ๊กเกอร์ไปปะโดนกล่อง ฉีกหมด คิดได้ไงนะครับ อันนี้ รีวิวผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับ เนี่ย คุณปะสติ๊กเกอร์มาอย่างนี้ เนี่ยมันก็ขาดเห็นไหมฮะ ติดมือมาแล้ว คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำให้มันดีๆนะครับ ผมไม่ต้องการ coin นะครับ ผมต้องการรีวิว และต้องการให้คุณแพ็คมาให้สวย เห็นไหมครับ นี่คือแค่ รีวิวครั้งแรก คุณก็ปะสติ๊กเกอร์มาโดนตัวกล่องแล้ว มันก็เสียแล้วนะครับกลับหัว เนี่ยครับ อ่ะโอเค อันนี้กล่องเนาะ ของจีนเนาะอย่างว่าราคานี้ ผมซื้อมาเพราะว่ามันถูกชะตาผมไม่เฉยไม่มีอะไรหรอก ผมเห็น มันมี flash sale นะครับ ผมก็เลยรีบ จัดการซะ ราคาถูกๆ 200 บาท อ่ะ เปิดมาก็เป็นคู่มือนะครับ เป็น Operation Instruction นะฮะ ก็คงมีการใช้ปุ่มต่างๆนะครับ วิธีการต่างๆเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวดู เปิดดูนิดนึง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้คู่มือการใช้งานเนาะ เดี๋ยวเรามาเซตค่ากันทีหลังตอนนี้ โอเค อันนี้ instruction นะครับ ก็คือคู่มือนะครับ instruction manual นะ ต่อไป โอ้โห ใจดีด้วยนะครับ ตอนนี้เขาก็แถมแบตเตอรี่มาให้1ก้อนเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย เอาละครับ วางไว้เนาะ ทีนี้มาดูตัวนาฬิกานะครับ อันนี้คือกล่องที่เหลือไม่มีอะไรนะบอแบ หมด โอเค เอาละเข้าเรื่องเลย ก็มาดู นาฬิกากันเลยแกะออกจากถุงเลยครับ โอเค เรามาดูรูปร่างหน้าตาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวผมซูมนิดนึง นี่ เนี่ยครับ คือหน้าตาแบบนี้ครับทำให้ผมหลงรักมันนะครับ แล้วก็สั่งมานะครับ ก็หลงเสน่ห์ของเขานะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ลุ้นคุณภาพแล้วนะครับ ก็ถ้าดีเรา ก็จะว่าดี แต่ตอนนี้เราซื้อมาเนี่ยเราคิดว่า สิ่งแรกเลยที่ผมชอบมันที่เห็นรูปนะหนึ่งผมชอบสีของมันเนี่ยแหละไอ้สีเงินนี่แหละครับ แล้วเขาเขียนไว้ในนั้นว่ามันมีไฟด้วย เราเปิดไฟด้วย เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ตรงไหนนะ อันนี้สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือกรอบสีเงินนะ สิ่งที่ผมชอบก่อน นะครับ ซึ่งเป็นกรอบ เราไม่รู้ว่าเป็นสแตนเลสหรือเปล่า หรือเป็นอลูมิเนียม หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมยังไม่รู้นะครับ ส่วนเข็มนะครับ มันเป็นสีขาวเห็นไหมมันตัดกับ background ของตัวเรือนเห็นไหมฮะ มันสวยมากที่ผมหลงรักมันก็ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ปุ่มบอกตัวเลขจะสังเกตเป็นสีขาวหมดเลยเห็นไหมฮะ เป็นสีขาวหมดเลยที่เป็นบอกตัวเลขนะครับ สีขาวแล้วก็ตัวอักษรอะไรต่างๆสีขาวหมดเลยเห็นไหมครับ มันมีความโดดเด่นอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆนิดนึงนะฮะ จะเห็นว่าตัวเรือนเนี่ยขอวัดนิดนึง โอเค เรามาวัดกันเลยนะครับ เอานอกเลยนะ เอาตรงเลข3เป็นหลัก 1 2 3โอ้โห4 เซนครึ่งนะครับ ถ้าวัดตรงนี้เลยเนี่ย4 เซนครึ่งครับ กำลังสวยเลยสำหรับข้อมือผม ที่ผมชอบมันตรงนี้แหละ เพราะว่านาฬิกาเนี่ย ดูข้อมือผมนะครับ เล็กนิดเดียวเอง แล้วดูนาฬิกาเนี่ย เห็นไหมฮะ ข้อมือผมไม่คนผอมนะครับ ข้อมือเล็ก เพราะฉะนั้นนาฬิกาไม่ควรเกิน4 เซนนะครับ ตอนนี้มัน4 เซนครึ่งก็น่าจะหยวนๆอยู่ โอเค อันนี้คือตัวด้านหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้มาดูปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะครับ ก็เอาเอียงหน่อยแล้วกัน จะโฟกัสง่าย ก็จะมีปุ่ม 1 2 3 ปุ่มนะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีอีก2ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่รู้มันทำอะไรบ้างนะ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับ ครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตรงนี้นะครับ จะสังเกตตัวนี้มันคล้ายๆเป็นน็อตล็อกนะครับ ผมไม่แน่ใจทำหลอกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอีกที นะครับ เหมือนว่าเป็นน็อตที่ล็อก ตัวเรือนเข้า ไม่ใช่หน้าปัด หมายถึงหน้าปัด ล็อกเข้ากับตัวเรือนนะครับ นี่ตัวเรือนอยู่นี่ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันล็อกเปล่าหรือก็ทำดีไซน์ออกมาแบบนี้ของเขาก็ไม่รู้ เอาละทีนี้ก็คือ ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านข้างก่อนกันแล้วกัน จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันเป็นสีดำนะฮะ น่าจะเป็นพลาสติก แข็งๆหน่อยนะครับ ด้านข้างเนี่ย ส่วนด้านหลังนะครับ ก็น่าจะเป็นโลหะเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเป็นอะไรเนาะ ดูใกล้ๆเนี่ยครับ มันก็จะเป็นโลหะเหมือนนาฬิกาทั่วไปแหละครับ แบบนี้นะครับ ก็มีตัวอักษรอะไรเต็มไปหมดนะครับ ก็ไม่รู้ นี่ครับ ดูลักษณะการออกแบบเขาเหมือนกับว่ามันประกบมาแล้วก็ใช้น็อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะมีปุ่มอยู่4ปุ่มเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นจุดอ่อนหรือเปล่า ถ้าใช้ น็อตจริงๆนี่ก็น่าจะเป็นจุดอ่อน รู้สึกจะมีแฉกด้วยนะน่าจะเป็นน็อตขันเข้ากัน เข้ากับตัวเรือนสีดำๆเนี่ยครับ โอเคมาดูสายนะครับ สายเนี่ยมันแข็ง กระด้างไปนิดนึงนะครับ สายมันแข็งกระด้างไปหน่อยนะครับแต่ออกแบบสายสวยนะครับจะสังเกตว่าผมชอบมากเลย ดูรูมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ออกแบบสายสวยนะครับ แต่ผมว่าคำว่าแข็งของผมอาจจะไม่ใช่แข็งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นปกตินั่นแหละ มันก็ไม่ได้แข็งจริงๆแล้วมันนุ่มนะ โทษทีนะครับก็สายถือว่าดีนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยครับโอ้ยออกแบบมาผมว่าสวยสวยในเรื่องของการออกแบบนะถือว่าสวยเพราะว่ามันทำข้อต่อแต่ละข้อเนี่ยแยกไว้โอ้สวยงามนะครับถือว่าดี ครับโอเคทีนี้ เรามาดูรูที่มันมีทั้งหมดกี่รูเนี่ย อันนี้คือรูของสายเนาะ เดี๋ยวโฟกัสหน่อย ก็มีมาให้1 2 3 4 5 6 7 8รูนะครับก็เพื่อจะได้ข้อมือเล็กๆอย่างผมอย่างเงี้ยเนี่ยผมข้อมือเล็กนะครับก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่เลยก็แล้วกันเอาละครับ เดี๋ยวแกะเชือกออกก่อน <laughs> นี่ก็เป็นยี่ห้อของมันนะครับชื่อ ADDIES แม่ใกล้เคียงกับ Adidas <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารีวิวกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูธรรมดาผมใส่นาฬิกาผมต้องใส่มือขวาผมก็จะใส่ทางนี้ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บ พับมาแล้วครับดูดีไหมฮะ ดูนะครับ นี่ถ้าผมใส่รัดพอดีพอดีข้อมือผมเลยจะเห็นว่าตัว กรอบนอกของตัวของนาฬิกาโอ้ยไม่ถนัดเดี๋ยว หมุนตัวนิดนึง จะเห็นว่าขอบนอกเนี่ยพอดีกับข้อมือผมเลย เพราะผมเป็นข้อมือเล็กนะครับข้อมือผมนี่สงสัยจะ5 เซนเองมั้ง นะครับเอาละทีนี้มาดูรูที่ผมร้อยนะครับเนี่ยครับ รูที่ผมล็อกนะครับผมล็อกรูที่6นะครับเหลืออีก2รูสุดท้ายนะครับเพราะนั้นเมื่อกี้เรานับว่ามี8รูแต่ตอนนี้ข้อมือผมเล็กขนาดนี้ผมล็อกได้รูที่6นะครับเสียบเข้าไปเนี่ย รูที่6นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมารีวิวปุ่มทีหลังเดี๋ยวผมขอลองเล่นดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนะครับโอเคครับ สวยงามนะครับโอเคและก็หลังจากที่ลองเล่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้ปุ่มต่างๆนะครับ โอเคถ้าตรงนี้ชัดแล้วเนาะ ก็เรามาดูที่โหมดก่อนนะครับเราเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่เนาะ อันนี้คือเวลานะครับ ต่อไปก็จะเป็น เรื่องของอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จับเวลานะครับถ้าเรากดอีกทีเนี่ยจะเป็นการจับเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเรา กดปุ่มรันเวลาก็คือใช้ปุ่มนี้นะครับปุ่มสตาร์ทนี่เห็นไหมครับกดเลยครับ มันก็รันเห็นไหมครับ เรากดอีกทีมันก็หยุด แค่นี้เองนะครับโอเคดูโหมดต่อไปนะครับช้าๆนะ เพราะอันนี้ก็เป็นกลับมาเป็นที่เวลาเหมือนเดิมกดอีกทีนึงก็กี้จับเวลานะครับมาอีกทีนึงก็เป็นการตั้งเวลานาฬิกาปลุกนะครับที่เลขตรงนี้เรากดครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็น 1.00 นะครับเพราะฉะนั้นให้เราตั้งเป็นนาฬิกาปลุกนะครับก็ทำอะไรครับเรากดด้านนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเวลานะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้หรือเปล่าผมดูก่อนนะ นี่ครับกดเพิ่มตัวเลขเพิ่มลงก็คือใช้ตัวนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นตั้งเวลาใช้ปุ่มบนเป็นการเปลี่ยนตัวเลขนะครับเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ชัดนะครับ6 7ถ้าเรากดปุ่มล่างอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะเป็นตั้งตัวเลขตัวหลังนะครับก็สามารถกดได้เนี่ยครับเป็น3 1 3 3 3 2 3 4นี่นะครับก็ตรงนี้นะ กดกลับอีกทีหนึ่งก็จะนิ่งเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับกลับไปที่โหมดอีกทีดูมันจะเป็นอะไร เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาที่เวลาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงโหมดนี้จะมี ภาษาอังกฤษอยู่3ตัวเห็นไหม S N Z Alarm แล้วก็ Signal เนี่ยสักอย่างเนี่ยผมเดานะก็ถ้าเรากดมันก็จะวนตามลูปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับตรงนี้จับเวลาก่อนเราวนไปเรื่อยนะ อันนี้ก็เป็นตั้งนาฬิกาปลุกนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาที่ตรงกับเข็มนะครับเดี๋ยวผมตั้งใหม่ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าเป็นไลท์เป็นไฟนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน กดมันมีไฟตรงไหน เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันหรือเปล่าผมเลยไม่แน่ใจนะครับมันเลยไม่เห็นนะครับและตอนนี้ผมก็เจอวันที่ที่เราจะตั้งแล้วนะครับก็กดปุ่มนี้นะครับอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ เลข6ก็จะกระพริบเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับน่าจะเห็นเนาะ เอาละครับทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงไหนเดี๋ยวลองมาลุ้นกันก่อนผมยังไม่แน่ใจเลย7 8ตอนนี้ตัวหน้าที่กระพริบอยู่เนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นเดือนนะครับ เดือนนี้คือเดือน โทษทีนะครับเนี่ยมันกดได้ถึงวันถึง12นะครับเท่ากับว่าตัวหน้าเป็นเดือนนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือน6นะครับวันที่30เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูเรากดหยุดปุ่มไหนปุ่มล่างเหมือนเดิมไหมลองดูก่อนนะฮะ พอเรากดปุ่มนี้อีกทีนึงอ่ะมันจะให้ปรับวันที่นะครับ ซึ่งวันนี้วันที่30พอดีที่ผมทำรีวิวนะครับก็น่าจะโอเคอยู่ก็กดเลยอีกทีหนึ่งมั้ง เรียบร้อยทีนี้พอเรากดอีกทีเห็นไหมตัว SA ข้างบนเนี่ยมันกระพริบ ผมเดาว่าน่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันอะไรพวกเนี้ยผมลองกดดูนั่นไงเมื่อกี้ SA เป็น Saturday นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับผมก็จะ Tuesday Wednesday โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับวันพุธ เดือน 6 วันที่ 30 นะครับ ก็วันนี้ทำรีวิววันที่ 30 นะครับ ก็นี่ก็คือนะครับ การตั้งค่าของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่านี่คือวิธีการตั้งต่างๆนะครับ จากเริ่มด้วยโหมดก่อนนะครับ สลับโหมดไปจนกระทั่งมาเปลี่ยนเป็นตั้งวันที่เนี่ยให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้2ทีนะครับเนี่ยครับ1 2เนี่ยครับ1 2 หรือ 3 ทีนะครับก็จะกระพริบอีกทีหนึ่งตัววันที่ก็จะกระพริบอีกทีหนึ่งตัววันก็จะกระพริบนู่นเห็นไหมฮะ กดอีกทีนึงก็หยุดเอาแล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็น รีวิวที่ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือแต่ไฟนะครับ ตอนคืนเดี๋ยวต้องไปลองกดเอาเองนะครับ เพราะว่านี่มันยังไม่มืดเนาะโอเค นี่ก็เป็นการรีวิวนาฬิกาที่ซื้อมาราคา 200 กว่าบาทนะครับ เป็นช่วง flash sale นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วง flash sale ตอนนี้เข้าไปดูในเพจนะครับ ใครที่ไม่อยากดูใน Shopee นะครับ ก็เข้าไปดูในเพจชื่อนะครับ ชื่อเพจนะครับ ชื่อเพจคือสินค้า flash sale Shopee Lazada นะครับ สินค้าลดราคา flash sale Shopee Lazada ประมาณนั้นนะครับ เข้าไปกดดูเขาก็จะอัปเดตให้ บ่อยๆนะครับ ช่วง3 ทุ่มเขาจะอัปเดตให้ทีช่วงเที่ยงทีเขาอัปเดตถ้าเขามีเวลาเนาะก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวนาฬิกา ADDIES คร่าวๆนะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็รีวิวเรื่อง body อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เวลาที่เราจะ เวลาระยะเวลาที่ใช้งานของมันไม่รู้ว่า พวกนี้มันจะลอกไหมหรือมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะเราต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนใช้นานแค่ไหน โอเค รีวิวเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะอ้าวใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ๆ มันจะกระดิ่งมันก็จะแจ้งเตือนทุกๆคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ